เจดีย์องค์พ่อ โอ้โห รอบๆก็จะมีพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ น่าจะทั้งสี่ทิศ มีความคล้ายกันมากระหว่างเจดีย์องค์แม่กับเจดีย์องค์พ่อนะครับ คือเป็นสีทองก็จะมีพุทธรูปอยู่ทั้งสี่มุมนะฮะ เมื่อเราขึ้นมาถึงเจดีย์องค์พ่อนะครับ เราจะเห็นหินก้อนหนึ่งวางอยู่เนี่ย มีลักษณะคล้ายกำมือคนนะฮะเหมือนหัวใจ แล้วก็มีการแปะทองไว้ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นของที่นี่หรือเปล่า หรือว่ามีใครนำมาถวาย แต่ว่าที่นี่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยความศรัทธาในเรื่องเดียวกันคือความรัก หัวใจเนี่ยอาจจะเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งหรืออาจจะแทนความรักของใครสักคนหนึ่งที่ปรารถนาที่จะสมหวังครับ มองไปด้านล่างเราจะเห็นแม่น้ำนะครับ ที่มีความคดเคี้ยวอยู่รอบๆนี้นะน่าจะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่รวมเอาความศรัทธาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมาย ซึ่งที่นี่ก็อาจจะมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชุมชนนะฮะเพราะว่าเป็นแหล่งชาติพันธุ์ เป็นการหลอมรวมกันของความเชื่อของเชื้อสาย มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจริงครับตรงนี้ และตรง